คลิปนี้จะมา wiring สายให้กับตัวอะไรครับ ตัว R Network กับ AT89 และก็ CD4774 ตัวนี้ CD74 ตัวนี้นะครับเราไปดูรูปกันนะครับรูปจะเป็นลักษณะนี้ตั้งแต่พอร์ตที่เป็น P0 ถึง P7 ก็จะต่อเข้ากับ D1 ถึง D8 นะครับอ่ะไปดูนะครับ ผมจ้ำก่อนนะ แล้วค่อยจ้ำตัวนี้ VR เข้ามาอีกทีตัว R Network เข้ามาอีกทีหนึ่งนะ P0 ต่อกับ D1 แล้วก็ P7 ต่อกับ D8 ประมาณนี้นะ โอเค P0 ก็นี่นะครับ มากันนะปุ๊บ เสร็จแล้วครับ ผมก็เอาขา10ต่อกาวแล้วก็แล้วกันนะ นี่เรียบร้อยแล้วครับ การจัม ของการ wiring สายระหว่างตัว AT89 กับตัว CD74 นะครับ เข้ากับอะไรครับ ตัว R Network ตัวนี้นะครับ โอเคครับ เรียบร้อยแล้วสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะ คลิปต่อไปค่อยมาอะไรครับจำตัวค่อยมาหาอุปกรณ์ตัวอื่นมาต่อครับ